Overheat เนี่ย น้ำไม่มีเลย น้ำไม่มีเลย กลิ่นมันกลิ่นมันเริ่มออกจะไหม้เลยนะเนี่ย
เมื่อกี้พี่ยังขับมาอยู่ไหมครับ
ก็มันพอมันขึ้นปั๊บก็คือว่ามัน overheat เลยไง ขึ้นปั๊บก็ปุ๊บเลย พอขึ้นปั๊บเราก็เห็นเลยว่ามันมี อุ้ยมันมีเตือนโอ้ยมันร้อนมากเลยอะ พอขึ้นปั๊บไอ้ขีดมันก็ขึ้นเลยไง ถ่ายไปให้ลูกดูเนี่ย ขับรถออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยน่ากลัว เราต้องเติมตรงนี้อีกไหม มันลดไปไหม
แล้วตรงนี้มัน มันได้ขีดแล้วพี่ เริ่มขีดขึ้นมาแล้ว
ถึงแล้วเหรอ แล้วทำไมมันไม่วิ่งไปนู่นล่ะ
มันมันจะวิ่งเฉพาะเวลาเราสตาร์ท
อืม
เดี๋ยวให้มันเย็นอีกหน่อยค่อยเติม
อืม
น้ำไม่หม้อน้ำไม่มี
อืม ไม่มีเลย เพราะว่ามันพอมันขึ้นปั๊บเสียงมันเริ่มมีปัญหาแล้ว เรารู้แล้ว เพราะว่าเราเคยเจอแบบว่ากลิ่นมันออกอะ ถ้าเครื่องมันน็อกไงเคยเจอประสบการณ์นี้แล้วเลยต้องรีบจอด
อืม
ถ้าเรายังฝืนขับมันจะ
ไม่
ไหม้ไง เครื่องน็อกแน่ โอ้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 
พี่ก็จะออกไป สองขวดไม่เต็มเลย
อืม งงมากเลยทำไมมัน
ปกติถ้าเติมน้ำยาหล่อเย็น
มีไหมอ่ะ มีไหม
มันมีแต่ว่าเติมน้ำไปแล้วอะพี่
แล้วมันเติมไม่ได้เหรอ
เพราะมันเต็มแล้วมันต้องเอาน้ำออกก่อน
น้ำยาอะไรนะ
น้ำยาหล่อเย็น
อืม มันแล้วมันเติมใส่อันไออันอันพลาสติกนี้ไม่ได้เหรอ
เติมใส่นี้นะครับแต่ว่าพอดีเมื่อกี้ผมเติมน้ำใส่ไปพอดีแล้วไง
อ๋อ มันเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ขวดก็ลิตรหนึ่งแล้วพี่
อืม น่ากลัวไหมเนี่ย ถ้าไม่ระวังก็คือเครื่องน็อกเลยอ่ะ งานใหญ่เลยล่ะเครื่องน็อกอะ เอ๊ะทำไมไปต่างจังหวัดมันถึงได้น้ำมันลดมันรั่วเปล่าวะเนี่ย งงมาก
เอาพี่จะเอาไหมเราเอาใส่นี้ลงไปถัก
เออ
จะใส่นี้ไปเลย
เออเอาใส่ได้ไหมล่ะใส่ตอนนี้ได้ไหม
นี้ ได้ครับ
เออ เอามาใส่แล้วมันมันมันร้อนมากเลย
โอน
ดูสิเนี่ย อืมร้อน อยู่ปตทอเงิน มันมันมันใส่
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
เออมันใส่ได้หมดไหมอ่ะ
ใส่ได้หมดครับ
อย่างนี้แสดงว่าถ้าวันหน้าเราเราจะเติมไอ้พวกนี้เราคือหมดแล้วเราก็ใส่ไปไปแทนน้ำได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันช่วย เบาเอ้ยเรื่องความเย็นได้ดีเหรอ
ใช่ครับ ครับผม อันนี้พี่ต้องดูบ่อยๆครับไม่ให้ไม่ให้ไอ้ตรงนี้แห้ง
เออเราก็ว่าเพิ่งดูเดือนที่แล้วเราเพิ่งเติมเดือนเพิ่งลูกไปต่างจังหวัดไม่ งงเหมือนกันว่าทำไมมัน เดี๋ยวต้องกลับไปสังเกตถ้ามันรั่วนี่พื้นมันจะต้องเปียกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันแห้งได้ไงไปก็ไม่ได้ไกล
ถ้ารถใช้ทุกวันพี่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องว่ารอเป็นเดือนนะพี่
เออ
แค่สามสี่วันก็ต้องดูนะครับ ว่ารถเรา ว่าเก่าหน่อยแล้วมัน
อ๋อมันเกี่ยวก็คือว่ารถเก่ามันมันจะเสื่อมมันจะ การการการอะไรนะสูญเสียพลังงานมันจะเร็วกว่าเหรอ
ใช่เครื่องมันจะร้อน
อืม เครื่องมันจะร้อน
เวลาเราขับไปไกลๆมันมันจะดันน้ำออกมาเอง
ดันน้ำออกมาด้วย
โอ้อันนี้ยังไม่นั่นเลยยังไม่เต็มเลย
ไม่เต็ม อืม
ใส่นี้ไปหน่อย
เพราะเดี๋ยวสตาร์ทมันก็วิ่งมังนู้นมั้ง ยังไม่เต็มเลย
โอ้น้ำแห้งหม้อน้ำแห้ง
สามขวดสี่ขวดโอ้ยแม่เจ้า ดีนะลูกไม่เอาไปน็อกอยู่ต่างจังหวัด
เห็นแล้ว
เดี๋ยวต้องสตาร์ทให้มันวิ่งอีกให้มันในนั่นมั้ง เห็นไหม อีอันนี้ก็ปิดได้ใช่ไหม
จะได้เลย แล้ว เออเช็คน้ำมันเครื่องดูให้พี่
อ๋อ
เครื่อง โอ้โหกลิ่นไหม้ขึ้นแล้วเนี่ย
เออกลิ่นไหม้ขึ้นเลยอะเมื่อกี้เนี่ยแบบโอ้ยตายแล้วลงมาพอดีมันมาขึ้นตอนที่จะมาถึงปั๊มพอดีไง ไหนมันถึงขีดไหนดูดิมีไหมมีไหม
ไม่ได้ขาดครับเครื่อง
ฮะ
ไม่น้ำมันเครื่องไม่ได้ขาด
ไม่ได้ขาดใช่ไหมอืม
ใช้ได้อยู่
เราลองสตาร์ทก่อนไหมเอ้ดูดูกดน้องกดดิว่ามันแน่นยัง อ๋อไอ้พวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรพวกเนี้ยน้ำมันเกียร์อะไรพวกเนี้ยมาเติมในปั๊มได้ใช่ไหมมีใช่ไหม
มีครับผม
อ๋อไอ้พวกพื้นฐานที่เช็คอะไรพวกเนี้ยนะ
แล้วเติมอันนี้อันนี้
อืมอืมอันนี้ฉีดกระจก เออพวกพื้นฐานไอ้พวกน้ำมันต่างๆเนี่ยในในปั๊มนี่มีบริการ
อ่าก็เติมก็เติมได้ครับถ้ารถมันว่างครับพี่
อืม
<laughs> รถเยอะมันก็
อืม แต่ก็มีขายใช่ไหม
ครับมีครับ
โอ้หมดเหมือนกัน อะไรวะ อันนี้น้ำยาฉีดกระจก หมดเหมือนกัน อันนี้น้ำยาเบรก ฉีดของมัน อันนี้น้ำยาอะไรพวงมาลัยพวกเกียร์ป่ะ อืม
แต่ตรงนี้ไม่ให้เติมเต็มนะพี่ให้เติมแค่ขีดตรงนี้พอ
เปิดที่สี่ อืมถ้ามันเต็มมันมีผลอะไร
เวลาความร้อนนะพี่
อ่า
เวลามันความร้อนมันจะดันขึ้น
อ่าดันขึ้นแล้ว
จะดันน้ำมันจะดันขึ้น มันจะมันมันจะไม่มีที่ระบายออกครับ
อะไรกันมันดันขึ้นแล้วยังไงน้ำมันจะ พุ่งออกมางั้นเหรอ
ครับความร้อนมันจะจะทำให้น้ำมันระบายไม่ได้
มันระบายไม่ได้แล้วน้ำจะไปยังไงอ่ะ
เวลาถ้าถ้าเราเติมเต็มบางครั้งเครื่องตัวนี้ร้อนมันมันจะดันน้ำตัวนี้ขึ้นมาพักไว้เก็บไว้ตรงนี้ก่อน
อืม อืม
ครับ ถ้าเราเติมเต็มมันมันจะไม่มีที่เก็บน้ำมันก็จะดันออกไปเลย
อืม อืมแล้วยังไงแล้วแล้วผลสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันแรงดันมันเยอะมันก็คือฝาเนี่ยมันก็จะออกมาซึมมาจากฝา
ใช่ครับมันก็จะกระเด็นออกเลย
เหรอ
ครับถ้าความร้อนมันมันสูงจัดอะ
อืม นี่นี่เราเราลองสตาร์ทได้ยัง
รับได้เลย
ความร้อน
ขายในต่างประเทศใครที่มีปัญหาผมร่วงทดลองมาหลายวิธี วันนี้แนะนำกับ อาร์ เอ็ม เอ ช่วยลดผมร่วงกระตุ้นการเกิดผมใหม่
หายไปแล้ว
ประกอบด้วย ผมว่ามันรั่วนะพี่
ฮะ
ว่ามันรั่ว
รั่วตรงไหน เออใช่จริงด้วยอย่างเยอะเลย
ทำไมน้ำมันแห้งเพราะน้ำแห้ง
เออมันแห้งมันแห้งเวอร์อ่ะ
เติมน้ำยาหล่อเย็นไปแล้วด้วย
เออ มันแห้งเวอร์มันมันรั่วขนาดนี้อ่ะ
หม้อน้ำรั่ว
ทำไงอ่ะ ไม่คือมันมันก็ปะตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
หรือว่ามันมันระบายออกมันมันเอาเติมไปเต็มหรือเปล่าที่ระบายออก
อืม
ก็ต้องดูสภาพก่อนนะครับ ที่มันมันดันออกมา น่าจะเติมเต็มแล้วมันดัน
มันมันดันออกมาเหรอ
ครับ
คิดว่ามันดันออกมาเหรอ
น่าจะน่าจะดันออกมา
ถ้าอย่างตอนสตาร์ทเครื่องนี้มันเปิดไม่ได้ใช่ไหมฝาส้มน่ะ
ไอ้ตรงนี้เปิดไม่ได้ครับ
อ๋อ ถ้าดูจากตรงนี้เหรอมันยุบลงไหม
ดูตรงนี้
ยุบลงไหม
ไม่ยุบครับไม่
ไม่ยุบ มันต้องให้มันจัดระบบก่อนเนี่ยมันมีเสียงน้ำที่มันคอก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 อยู่ในระบบระบบเครื่องอยู่อะ
น่าจะไม่รั่วหรอกถ้ารั่วมันก็ไหลเลยไม่ยังไหลอยู่
มันไหลไหมยังไหลอยู่ไหม
ไหลครับ
ยังไหลอยู่เหรอ
ครับ
เอ้า
พอดีน้ำมันแห้งเลยอะเมื่อกี้
ไม่แต่ทำไมมันแห้งขนาดนั้นไงมัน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 เมื่อกี้มันแห้งแบบกระทันหันน่ะ
ครับ
โอ้มันรั่วอยู่นะ
รั่ว
อุ้ยทำไมมันรั่วขนาดนั้นน่ะ
มันเพราะว่าหม้อน้ำมันแห้งอะพี่มันก็ไอ้อยู่แล้ว มันน่าจะรั่วมาก่อนอยู่แล้วผมว่า ไม่งั้นมันคงไม่หมดหรอกตรงนี้
เออ เออมันหมดอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่งั้นหมดเลย
มันกระทันหันมากเลยอ่ะ
สายไอ้สายท่อ ท่อหม้อน้ำอะไรมันรั่วหรือเปล่า
ช่างเครื่องใช่ไหม
แบบช่าง ช่างหม้อน้ำก็ได้แต่ช่างหม้อน้ำ
หม้อน้ำแถวนี้มันที่ไหนมีอ่ะ
ไม่มี
แต่แต่ไอ้ร้านร้านเครื่องอะมีใช่ไหมร้านเครื่อง
อ่า ร้านซ่อมอะน่าจะดูได้อยู่
ถ้าถ้าพรุ่งนี้เราจะต้องออกเราก็ต้องเติมหม้อน้ำไปใหม่เพราะมันรั่วหมดแน่วันเนี้ย
อ่าก็ต้องดูก่อนครับผม เครื่องเย็นนะเปิดได้ตรงนี้
อืม นี่มันรั่วมันมันหยดไม่เลิกเลยอะ รั่วแล้วล่ะอย่างเงี้ยมันไหลขนาดเนี้ย